สวัสดีครับ นี่คือ insight News ทิมพิธานนกุล แค่ตัวหลอก หมอปลายกระซิบ แอฟ ทักษอรมีคนคุยหลายคน อาจจะโดนทัวร์ลงอีกรอบเมื่อหมอปลายพรายกระซิบ พูดถึงดวงความรักของนางเอกแถวหน้า แอฟ ทักษอร พักสุขเจริญว่า จริงๆแล้ว ใครมาวินกันแน่ ระหว่างทิมพิธาหรือนนกุลชานนท์เนื้อหาของการเจาะลึกเรื่องดวงนั้น เป็นบางช่วงบางตอนของรายการป.กระซิบ ทางช่อง YouTube Get Feel ซึ่งเป็นรายการดูดวงคนดังในแวดวง ดำเนินรายการโดย หมอปลายพรายกระซิบ หมอดูชื่อดังที่ทำนายเหตุการณ์ต่างๆ จนหลายคนการันตีว่าแม่นจนขนลุก และเปียนอยเจ้าแม่แห่งวงการบันเทิง ในรายการได้มีการดูดวงความรักของนางเอกแอฟ ทักษอร หลังมีข่าวกิ๊กกักกับหนุ่มรุ่นน้อง นนกุลชานนท์และนักการเมืองชื่อดังทิมพิธา งานนี้หมอปลายได้ดูดวงสาวแอฟ หลังมีหลายคนลุ้นว่าคนที่คุยอยู่นั้นคือทิมพิธาหรือนนกุลกันแน่ แต่ผลดวงกลับออกมาว่าอาจจะใช่หรือไม่ใช่สองหนุ่มนี้ก็ได้ เพราะดวงตอนนี้บ่งบอกว่าสาวแอฟกำลังมีคนคุยหลายคน คุยแบบศึกษาดูใจ คุยงานหรือเป็นเพื่อนสนิท หนึ่งในนั้นมีคนลักษณะคล้ายนนกุล เป็นคนอายุน้อยกว่า สำหรับแคนดิเดตหัวใจ หมอปลายยังกล่าวต่อว่า มีสองคนอายุน้อยกว่าคุณแอฟทั้งหมด น่าจะเปิดตัวจริงๆช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้า จะประกาศคบกันชัดเจน ตรงนี้ลูกสาวจะต้องอนุมัติเท่านั้น ช่วงนี้คุณแอฟหัวใจกระชุ่มกระชวยมาก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ